สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ช่องของเล่นที่รักนะครับ คือจะบอกว่า ชุดเนี้ย มันเป็นเทพเจ้าอียิปต์เนาะ มันเขียนว่าอะไรนะ AARU GRADEN เนาะ คือตัวเนี้ย มันน่าจะมาประมาณสัก ปีหนึ่งได้ละ แต่ประเด็นคือเรามองมานานแล้วเว้ย แล้วมันมีแบบเขามีขายแบบขายแยกอะ ขายแยกแล้วเราก็มาสุ่มเอาเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ ไม่เจอแบบยกชุดสักทีไง อารมณ์แบบไม่เจอยกชุดสักทีไง ก็เลยแบบว่า เฮ้ย ไปกับผู้คุมด้วย ก็เลยต้องแอบเอาขึ้นรถมาให้ได้เว้ย <laughs> ตัวนี้บอกเลยว่าชอบมาก คือก็ถามน้องๆเขานะ ว่าแบบว่า ถ้าพี่ซื้อยกชุดเนี่ย มันมีครบทุกตัวไหม น้องๆบอกครบแน่นอนครับพี่ ก็เลยแบบว่า มันจำเป็นที่จะต้องมีไง คือชอบจริง คือบอกเลยว่ามัน งานมันสวยมากอะพี่น้อง แต่ปีนึงได้แล้วมั้ง ตอนนั้นแบบมีกระแสแรงมากที่ชอบเนาะ คนก็แห่ซื้อกันเนาะ แต่ตอนนั้นน่ะเราไม่เจอไง เราเจอแต่แบบว่าต้องซื้อสุ่มอะ ซื้อมาสุ่มแล้วแบบชิบหาย โอ๊ยโทษทีโทษที <laughs> ถ้าเกิดแบบไปซื้อแบบตัวซ้ำมาก็น้ำตาเล็ดไง ก็เลยแบบว่า เฮ้ย มันต้องมี <laughs> ของมันต้องมีเว้ย เฮ้ย โอ้ย ดูแค่กล่องก็งามแล้ว นี่คือเทพเจ้าอียิปต์ใช่ไหม <laughs> น่ารักมาก แต่เขาบอกว่าจะมีอะไรวะ มีตัวแลอยู่ข้างในด้วยนะ คือ 1กล่อง1ตัวนะครับพี่น้อง แต่มันมีเวอร์ชั่น2มาแล้วแหละ แต่เราบอกเลยว่าพี่ไม่ชอบเวอร์ชั่น2เว้ย พี่ชอบเวอร์ชั่นแรก เปิดทีละกล่อง แล้วคือมันก็เป็นตัวนี้หมดเลยเนาะ นี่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  อ๋อ มันไม่ได้มีแค่6นี่หว่า มีตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ด้วย แล้วมีตัวแลอีก แล้วจะได้มาครบไหมวะเนี่ย ตายห่า ในที่สุดก็ต้องลุ้นจริงด้วย เดี๋ยวนะ โอ้แม่เจ้า เราจะได้ตัวไหนบ้างวะเนี่ย งานเข้าแล้ว เราต้องแกะแบบไหน แกะด้านล่างใช่ไหม เขาบอกให้แกะด้านล่างเนาะ เฮ้ย ขอตัดแล้วกันเนาะ โอ้ ตัดทะลุกล่อง <laughs> โอ้โห กันความชื้นพี่น้อง โอ้ตัวแรก แล้วนี่อีหยังล่ะนี่ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร ไม่รู้ แล้วยังไง เดี๋ยว นี่คือตัวแรกเหรอ ตัวนี้เลยหรือเปล่า แล้วใช่ตัวนี้เลยไหม แน่นอนเลยอ่ะ โอ้โห มาแล้วครับตัวแรก ตัวนี้ก็หล่อนะ โอ้ย อยากได้มานานแล้ว นี่แอบผู้คุมซื้อเลยนะเนี่ย โอ้โห ดูพี่น้อง น่ารักมาก โอ้ย ชอบมากเลย เอ้ย ตัวแรกได้แล้ว วางไว้ก่อน นี่การ์ดมัน วางไว้บนการ์ดนี่เลย แล้วนี่อะไรล่ะเนี่ย อะไรอ่ะ ไม่รู้ช่างมัน ตัวแรกจบไป ตัวที่สอง เอากล่องมาดูใกล้ๆด้วย ว่าเราได้ตัวไหนบ้าง มันจะมีตัวแลด้วยนะ โอ้โห เบื่อคำว่าตัวแลมากเลย เฮ้ย แล้วเราต้องเก็บกล่องไว้ไหมวะ เราไม่ดูการ์ด เราไม่ดูการ์ด เพราะเดี๋ยวมันจะหมดสนุก มา ตัวที่สอง สีฟ้า ตัวนี้ เมื่อกี้พี่เห็นสีฟ้าแวบหนึ่งหมวก เป๋า ไม่ใช่ โอ้ย ตัวนี้ โอ้ น่ารักมากเลยอ่ะ ชอบมากเลยเขาบอก โอ้โห ตัวที่สอง เอาเนี่ยออกมาได้แล้ว โอ้โห มีการ์ดด้วย แล้วนี่คืออะไร ไม่รู้อ่ะ เอาไปแปะเหรอ แปะอะไร โอ้โห มีไอ้นี่เลยนะ มี QR code เลยนะพี่น้อง โอ้โห งานเขาดีมากอะ ชอบมาก แล้วคือเทพเจ้าอียิปต์เนี่ย คือพี่ชอบอยู่แล้วส่วนตัวไง มากล่องที่3 คือยังไงก็ไม่ซ้ำเว้ย คนขายพูดมานะ <laughs> พี่ไม่ได้พูดเองนะ คนขายพูดมาว่ายังไงก็ไม่ซ้ำเว้ย ก็เลยหลอยมาเลยไง กูตัดกล่องอีกแล้ว ยัง ไม่ดูการ์ด ขอมีตัวแบบเขาเรียกว่าอะไรนะตัวแลโผล่ออกมาบ้างเนาะ เฮ้ยรู้สึกว่า กล่องมันมี ไม่กะขายนี่หว่า บางคนก็คือขายต่อแต่พี่ไม่ขายเนาะช่างมันละกันกล่อง ตัวไหนอะ โอ้ย นี่อะไรเทพเจ้าอนุบิสป่ะ มันตัวไหนวะเนี่ย โอ้ย3ตัวล่าง ดูพี่น้องสวยงามมาก โอ้โห งามแท้ของเล่นของเราไม่ใช่ของเล่นของใครของเล่นของเราดูดิ สวยมากจริงๆครับ คือการ์ดใบนี้มีค่ามากกว่ากล่องอีก <laughs> โอ้โหสวยจริงๆสวยจริงๆ3ตัวละ เปิดตัวต่อไป มีความสุขจังเลยอ่ะ แต่พูดเสียงดังไม่ได้นะเดี๋ยวผู้คุมได้ยิน ไม่ดูการ์ดไม่ดูการ์ด มาลุ้นเอง ไม่ขอให้มันมีตัวพิเศษออกมาสวยๆสักตัวเถอะใช่ป่ะตัวข้างล่างคือตัวพิเศษป่ะ น่าจะใช่แน่เลยตัวข้างล่างต้องเป็นตัวพิเศษแน่เลย อ๋อ มันจะมี5ตัวนี้แล้วก็มีตัวพิเศษข้างล่างตัวนึง คิดว่าใช่นะ <laughs> ไม่รู้ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ หูแดง ไม่ใช่หูแดงนี่ โอ้โห พี่น้องดูสิครับ งานเขาดีมากอะบอกเลยนะ งานก็สวยมากๆเลย โอ้โหดูตูดมัน ตูดยังมี QR code เลย อือหือ อ้าวกล่องไปไหนวะ อ๋อนี่ นี่ สวยจริงๆงานดีมีคุณภาพ ใครรู้บ้างว่าไอ้นี่มันมีไว้ทำอะไรบอกพี่หน่อยนะ <laughs> กล่องที่5แล้วครับพี่น้องกล่องที่5แล้วครับ5ตัวได้แน่แต่ตัวพิเศษไม่รู้เป็นตัวอะไร ขอให้ไม่ซ้ำเป็นพอ ฟ้า อ๋อ มาเลยครบแล้ว นี่เลย โอ้โห สุดยอดเลยอะ เฮ้ย เดี๋ยว ตัวนี้เป็นตัวพิเศษ ทุย ไม่ใช่ดิ อ๋อ นี่เป็นตัวบน มั่วเรื่องอีกแล้ว <laughs> แปลว่าอยู่กล่องสุดท้าย เฮ้ย บ้าหรือเปล่าเนี่ย เราเปิดมาเหลือกล่องสุดท้ายเลยเหรอ โอ้ตายแล้ว เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ชัดๆกัน สวยมาก โคตรสวยไม่มีที่ติเลยบอกเลย โมเดลงานพวกนี้แบบไม่มีที่ติเลย โอ้โห ครบแล้วครับพี่น้อง 5 ตัว แล้วก็ ไอ้สีเงินเงินนี้ 5 อัน <laughs> เท่ากับนี่คือกล่องสุดท้าย มันจะต้องเป็นตัวแลเว้ย มันจะได้ตัวไหนวะเนี่ย นี่นะ ตัวแล 1 2 3 4 ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร โอ้ ไม่ดู มาดูกันพี่น้อง จะได้ตัวอะไร มีหู สองข้าง ต้องเป็นตัวนี้แน่นอนเลย ต้องเป็นตัวนี้แน่นอนเลย มีหูสองข้าง <laughs> นี่ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ยังไม่ทันดูนะ แต่จับเข้าไปนะ เจอหูสองข้างน่าจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็ชอบ น่ารัก บอกเลย น่ารัก เห็นปะ โอ้ย โคตรสวย ขนลุกเลยอะ ขนลุกเลยอะ สวยมาก ตัวนี้สวยมาก โอ้โห แม่เจ้า โอ้ย งานดีมีชาติตระกูล โอ้ย สีขาวด้วยอะ ดำ ดำสาม ขาวสาม <laughs> มีความสุข ผู้คุมไม่รู้ อันนั้นยิ่งมีความสุขยิ่งกว่า โอ้โห ครบ คือไม่ครบเซต แต่พอใจอย่างยิ่ง <laughs> โอ้ย มีความสุขจังเลย โอ้ย เสียงแหบ <coughs> บอกก่อนหลังจากที่ จิกตังผู้คุมมาซื้อเสร็จเนี่ย ไม่สบายเลย ไม่รู้ผู้คุมแช่งคนขโมยตังหรือเปล่า <laughs> โอเค โอเค สุดยอด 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 นี่เลยครับพี่น้อง ครบเซตเรียบร้อย ถ้าใครชอบก็ไปหลอยมานะ แต่พี่บอกเลยว่าพี่ชอบมาก แต่คงไม่ซื้อชุดที่2อ่ะ คือจะเอาอีก2ตัวเนี้ย คือตัวนี้ไม่ชอบอยู่แล้ว ตัวนี้ก็เฉยๆ คือแบบตัวนี้ถูกใจมาก ตัวนี้อยากได้มาก แล้วก็มีตัวแรที่แบบอะไรเอ่ย เดี๋ยวลองไปดูดีกว่า พี่จำได้แล้ว เดี๋ยวแวะไปตึกของเล่นก่อน แวะไปอีกรอบหนึ่งไปดูว่ามีขาดตัวไหน <laughs> โอเค สำหรับวันนี้ก็ AARU GRADEN สวยมากๆครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีของเล่นอะไรใหม่ๆมา เดี๋ยวพี่จะแวะ มา ขิงให้เพื่อนๆดูนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ